สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อี พี นี้นะครับนำเสนอพระเนื้อชานหมากนะครับ พิมพ์พระพุทธนะครับ อาจารย์เลื่อนวัดสามแก้วเป็นผู้ปลุกเสกนะครับผม นี่เป็นพระพิมพ์มาตรฐานอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ สร้างน้อยแล้วก็หาดูยากนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ นี่ องค์นี้นี่ถือว่าติดชัดแล้วนะครับ เพราะว่า ผมคัดมาจากสามองค์ องค์นี้จะเป็นองค์ที่เด่นแล้วก็ติดชัดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับ นี่ เป็นพระยุคแรกๆเลยนะครับ ของท่านอาจารย์เลื่อนนะครับ น่าจะออกที่วัดเขาถล่มนะครับ เพราะท่านอาจารย์เลื่อนท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัด เขาถล่มอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ มวลสารเป็นเนื้อชานหมาก ชัดเจนนะครับ มวลสารวัดสามสามแก้วส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ สีนี่จะเป็นออกสีแดงผสมสีแดงกับน้ำตาลนะครับ สีแดงผสมน้ำตาลเข้มๆเลยนะครับ นี่ นี่ให้ดูมวลสารด้านหลังนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ด้านหลัง นี่มวลสารแห้งแห้งแข็งแข็งเลยนะครับ นี่เป็นใยเป็นใยแมงมุมนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นหลังเรียบนะครับ นี่ให้ดูมวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ นี่ องค์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ติดชัดนะครับ นี่ให้ดูด้านหน้าหนึ่งทีนะครับ นี่มีเม็ดแดงๆด้วยนะครับ นี่ พุทธคุณนะครับ เด่นเรื่องแคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดสามแก้วนะครับ นี่ พระพิมพ์พระพุทธนี่ก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเมตตาด้วยนะครับ นี่ น่าบูชาน่าสะสมนะ เป็นเนื้อว่านหายาก ถือว่าเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ เพราะเป็นยุคแรกๆของท่านอาจารย์เลื่อนนะครับ พิมพ์พระพุทธแบบนี้นะครับ เนื้อชานหมาก ราคาเล่นหานะครับ ลองที่สวยๆนะครับ ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำ ให้รับชมกันอีกนะครับ กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ